นี่นะครับ แม่ลูกนะครับปฏิขายนี่แม่นี่ลูกครับ คู่นี้ครับหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันครับ ตอนนี้ท้อง ชมคลิปจบแล้วฝากกดติดตามช่องแบบบ้านๆให้ในเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องแบบบ้านๆครับ คลิปนี้จะพี่น้องมาเบิง งัวงามอีกแล้วครับ รอบนี้พามาเบิงงัวงามของบ้านดอนชีครับ ตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับ ของคุณปีเปียก ครับพี่เปียกครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับคุณปีเปียกครับพี่เปียกมีงัวสักตัวครับตอนนี้ครับ
มีอยู่เจ็ดโต
เจ็ดตัว แดงทุกตัวเนาะ
แทงกูโต
โอ้ยสะสมงัวแดง มีมีตัวไหนสิเปิดราคาบ่ครับงัวงามๆนี่ไหม
เปิดจัก คู่นั่นละ นี่ละเปิดตัวนี้ละ
เปิดตอนนี้คือคู่นี้เนาะครับเนาะ
แมน
ตัวนี้แม่ลูกตัวไหนครับ
ลูกมันตัวใหญ่
โอ้พอมันเอเคหาสองศูนย์นี่ใบมีหลอดครับ
ลูกมันซี่ไหว
ลูกซีวาย แล้วตอนนี้ก็ยังมีอยู่ในทองอีกเนาะ
ท้องสมบ่ได้ผ่านสม เค เอฟ สามหนึ่ง
ผสมกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ ผสมกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผสมเมื่อวันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเมษายนหกห้าครับกำหนดคลอดสองกุมภาพันธ์หกหกแต่ว่ายังตรวจไม่ได้ผ่านมาข้างไหนครับ
ไม่ได้ตรวจไม่ได้ผ่านไม่ได้ผ่านรอบ
อ๋อไม่ได้ผ่านรอบครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเอาด้วยครับว่ามากบ่งามบ่ แต่ถ้าเบิ่งว่าแดงดีสูงเท่าไหร่ครับนี่
ห้าสิบบวก
สูงร้อยห้าสิบบวกครับ พูดครับ โอ้ยเกือบท่วมหัวครับ เบิ่งครับหาง ยาวครับ หางยาว รับประกันบ่ครับว่าบ่มีตำหนิ
รับประกันรับประกัน
รับประกันเนาะ
ขาถกขาถอนดวกขางสุด
ขาทุกขาถอนบ่มีที่สิเปิดตอนนี้คือเปิด แม่ลูกนี่เนาะครับเนาะ นี่ครับลูก ไอ้ลูกน้อยครับ ผสมกับ
ไอ้ที่ไอ้
C C Y
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกครับ นี่ครับลูกพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ตัวนี้ ลูกมากอะแดงคือพอเนาะ แดงคือพอ ครับตัวนี้คลอดเมื่อเดือนมกราครับ ตัวน้อยนี่ครับ แล้วตัวเยทองของแม่ตอนนี้ผสมกับตัวไหนครับ
สม เค เอฟ สามหนึ่ง
นี่ครับ
แยกเพศยังไม่ได้ผ่าน
คือตอนนี้ ลูกที่สองยี่ทองครับ ผสมกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ผสม เมื่อวันที่ยี่สิบแปด เมษายนเนาะ ครับกำหนดคลอดสองกุมภาครับ อ๋อ โอ้งัวงามเลยครับพี่น้องครับ อ่า ให้พี่เปียกฝาก ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
พี่เปียกเนาะศูนย์แปดหนึ่ง
สามแปดสามเก้า
สามแปดสามเก้า
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม พี่เปียกบ้านดอนชีตำบลหนองบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับ ถ้าไปสนใจเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ในคลิปนะครับจังติดต่อกับเพิ่นเบิ่งครับ
ถ่ายเบิ่งองค์ตัวอื่นก็ได้ยังเพิ่นมานั่งเปิดให้ลูกใหญ่ซะก่อน
คือพวกตัวอื่นเพิ่นยังบ่ได้เปิดครับ บ่ได้เปิดราคาแต่ว่า คันพี่น้องสนใจก็ มาถามเพิ่นได้ครับโทรถามเพิ่นไว้ก่อน บ่แน่เด้อครับบ่ได้เพิ่น ได้ราคากันเพิ่นอาจจะขายไกลเด้ แต่ว่ามาถ่ายน้องเบิ่งก่อนครับ แต่ว่าที่เพิ่น อยาก เปิดราคาเพิ่นจะขายอยู่ก็คือแม่ตัวนี้ครับ มีลูกตัวหนึ่งเกิดเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาครับ แล้วก็ตอนนี้ยังท้องอยู่ เอ่อเพิ่งผสมไปครับเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาครับ อ๋อตัวนั้นก็คือแม่ลูกหนึ่งเนาะตัวนั้นอีกคู่หนึ่ง
แม่นแม่ลูกหนึ่ง
ครับ โอ้ยงัวแต่ตัวงามๆเลย
โอ้โหสุโตอยู่ดอก
ครับพูด หูปันยังครับแต่ว่า ลูกเดี๋ยวบ่ตีงเลย เอาครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เป๊กไลค์ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี <laughs>
เอาครับในในส่วนตัวที่จะขายนั่นแม่ลูกนั่นลูกเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วครับเนาะ
แม่นให้เขาเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับคู่นี้นะครับเด้อตัวนี้ลูกมันครับ
ลูกซีไว้
ลูกซีไว้ ครับตัวนี้แม่มัน เปิดราคาไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันครับ ส่งฟรีป่ะครับนี่
บ่ได้ส่งแล้ว
อ๋อ บ่ได้ส่งครับ
นี่ละ คู่นี่ละ
นี่ครับคู่นี้นะครับเด้อ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันครับ ขันสนใจขันพี่น้องว่า มันงามในใจของพี่น้องก็ติดต่อเพิ่นได้ครับกับพี่เปียก เบอร์โทรตามที่ให้ให้ไปในคลิปครับผม
บ่ได้ดีอยู่
คือหูแท้